การตรวจสอบประจำวันสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้า ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและการบำรุงรักษาก่อนใช้งาน และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานให้นานยิ่งขึ้น ให้ทำการตรวจเช็คเครื่องยนต์ก่อนใช้งานทุกครั้ง โดยทำการดึงคันล็อกเบรกก่อนตรวจเช็ค ตรวจสอบระดับน้ำมันเชื้อเพลิงและเติมน้ำมันเชื้อเพลิง การตรวจสอบระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ดูที่เกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ควรมีระดับน้ำมันเชื้อเพลิง 3 ใน 4 ของเกจวัดระดับ หากระดับน้ำมันไม่ถึงเกจวัดระดับ ให้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงลงในถังน้ำมันเชื้อเพลิง ระวังอย่าให้น้ำมันเชื้อเพลิงในถังหมด เพราะจะทำให้อากาศเข้าไปในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงได้ ตรวจสอบน้ำมันเครื่อง ดึงก้านวัดออกมาทำความสะอาด และใส่ก้านวัดให้สุดอีกครั้ง ดึงก้านวัดออกมาตรวจสอบระดับน้ำมัน ซึ่งควรอยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่างของก้านวัดระดับ หากพบว่าไม่อยู่ในระดับที่กำหนด ให้เติมเพิ่มให้ได้ระดับ ตรวจสอบน้ำมันเกียร์ไฮดรอลิก ดึงก้านวัดออกมาทำความสะอาด และใส่ก้านวัดให้สุดอีกครั้ง ดึงก้านวัดออกมาตรวจสอบระดับน้ำมัน ซึ่งควรอยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่างของก้านวัดระดับ หากพบว่าไม่อยู่ในระดับที่กำหนด ให้เติมเพิ่มให้ได้ระดับ ตรวจสอบระดับน้ำระบายความร้อน ตรวจสอบระดับน้ำระบายความร้อนในถังพักน้ำให้อยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่าง หากไม่อยู่ในระดับ ให้เติมเพิ่มให้ได้ระดับ ข้อระวัง อย่าเปิดฝาหม้อน้ำขณะเครื่องยนต์กำลังร้อน เพราะอาจเกิดอันตรายจากแรงดัน และอุณหภูมิสูงของน้ำในหม้อน้ำได้ การทำความสะอาดตะแกรงหม้อน้ำ การทำความสะอาดตะแกรงหม้อน้ำควรทำความสะอาดตะแกรงหม้อน้ำอยู่เสมอ เพื่อให้อากาศไหลผ่านได้สะดวก ช่วยป้องกันเครื่องยนต์ร้อนจัดได้ โดยใช้ผ้าเช็ดที่ตะแกรง หากตะแกรงหม้อน้ำผิดรูปหรือเสียหาย ให้เปลี่ยนใหม่ทันที ตรวจสอบลูกยางคันชัก คันส่ง ให้ถอดฝาครอบลูกยางออก ตรวจสอบลูกยางว่ามีรอยแตกหรือฉีกขาดหรือไม่ หากพบว่ามีรอยฉีกขาด ควรเปลี่ยนใหม่ ตรวจสอบสภาพท่อยาง ท่อพวงมาลัย power ท่อน้ำมัน และเข็มขัดรัดท่อต่างๆ ตรวจสอบท่อยางและเข็มขัดรัดท่อต่างๆ หากเข็มขัดรัดท่อหลวม หรือมีน้ำรั่ว ให้เปลี่ยนสายยางใหม่ และขันเข็มขัดรัดท่อให้แน่น หากพบว่าสายยางบวม แข็ง เปราะ ฉีกขาด หรือเกิดความเสียหาย ให้เปลี่ยนหรือซ่อมแซมทันที ตรวจสอบและทำความสะอาดเครื่องยนต์และสายไฟ ตรวจสอบสายไฟเพื่อหารอยแตก หรือรอยฉีกขาดจากการเสียดสี ตรวจสอบปลอกหุ้มสายไฟ ตรวจสอบขั้วต่อและจุดยึดต่างๆ เพื่อดูการหลุดหลวม หรือที่มีการเปลี่ยนสี หากมีจุดที่หลุด ลัดวงจร หรือหลวมคลอน ให้เปลี่ยนใหม่ให้สมบูรณ์ก่อนทำความสะอาด และควรทำความสะอาดฝุ่นละออง และเศษน้ำมันเชื้อเพลิงที่กระเด็นรอบๆ สายไฟและเครื่องยนต์ ก่อนเริ่มการใช้งาน ตรวจเช็คค่าแรงของโบลต์ยึดล้อ ควรตรวจเช็คทุกๆ 50 ชั่วโมงของการใช้งาน ควรตรวจเช็คความแน่นของน็อตและโบลต์เป็นประจำ หากโบลต์และน็อตเกิดหลวม ให้ทำการขันด้วยค่าแรงที่กำหนดไว้ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา ตรวจสอบเข็มขัดนิรภัยและโครงเหล็กนิรภัย ตรวจสอบสภาพของเข็มขัดนิรภัยและโครงเหล็กนิรภัยให้อยู่ในสภาพติดตั้งพร้อมใช้งาน ก่อนใช้งานทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย หากชำรุดเสียหายให้ทำการเปลี่ยนใหม่ ตรวจสอบระยะฟรีแป้นเบรกและแป้นคลัตช์ ตรวจสอบระยะฟรีของคันเหยียบเบรก และคันเหยียบคลัตช์ให้ได้ตามค่าที่กำหนดในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยให้ปรับตั้งเมื่อพบสิ่งผิดปกติในการใช้งาน ตรวจสอบเกจมิเตอร์และแผงหน้าปัด ตรวจสอบแผงหน้าปัดเพื่อดูการทำงานที่ถูกต้องของสวิตช์และมาตรวัดต่างๆทุกครั้ง หากชำรุดเสียหายให้ทำการเปลี่ยนใหม่ ตรวจสอบไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉิน และไฟต่างๆ ตรวจเช็คไฟส่องสว่างและไฟเลี้ยว และตรวจเช็คแสงของหลอดไฟ หากชำรุดเสียหายให้ทำการเปลี่ยนใหม่ ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 909 1234